อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรามาอธิบายเรื่องแนวคิดเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ การศึกษาเรื่องธรรมชาติและความต้องการของมนุษย์นั้น จะช่วยให้เราเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่นได้ดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ยอมรับในข้อแตกต่างของผู้อื่นค่ะ เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข อยู่ตามความเป็นจริงของมนุษย์ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของผู้อื่นได้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูความแตกต่างของมนุษย์นะคะ ว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้าง เรามาดูคนต่อไปเลยค่ะ
ความแตกต่างของมนุษย์ใช่ไหม มนุษย์ทุกคนอะย่อมมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นฝาแฝดพี่น้องท้องเดียวกันก็ยังมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นในรูปลักษณ์ หน้าตาอุปนิสัยต่างๆ ก็จะไม่มีใครบนโลกนี้ที่เหมือนกันค่ะ ความแตกต่างของมนุษย์ก็จะมีหลายๆด้านด้วยกันนะคะ เช่น หนึ่งก็จะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาท่าทางที่จะที่แตกต่างกันนะคะ ก็ไม่ว่าคนนี้จะมีหน้าตาที่หน้าเรียว แล้วก็อีกคนก็จะมีหน้ากลม แล้วก็ท่าทางก็ไม่มีใครเหมือนกันนะคะ สองนะคะก็จะเป็นในด้านของอารมณ์นะคะ คนนี้ก็จะมีอารมณ์ที่แบบใจร้อนนิดนึง อีกคนก็จะเป็นคนที่ใจเย็นนะคะสามนะคะก็จะเป็นในเรื่องของนิสัยนะคะ ทุกคนย่อมมีนิสัยที่ต่างกันนะคะ ไม่ว่าคนนี้จะเป็นคนที่อาจจะมี นาจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็อีกคนก็จะเป็นคนที่แบบ อ่อนแอง่าย ก็อยู่ที่ส่วนบุคคลนะคะว่าเขาเป็นคนนิสัยอย่างไรค่ะสี่ก็จะเป็นในด้านของเจตคตินะคะ ก็คือความรู้สึกของบุคคลต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเอง ห้านะคะก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมนะคะ ซึ่งพฤติกรรมของแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกัน อยู่ที่ความรู้สึกว่าคนนี้จะแสดงพฤติกรรมอย่างไรเมื่อรู้สึกอย่างไรก็จะแสดงพฤติกรรมอย่างนั้นนะคะ
หกนะคะ ความถนัด ความถนัดเนี่ย คนเราจะมีความถนัดที่ต่างกัน ถ้าเรานำความถนัดเนี่ยไปประกอบอาชีพเราก็จะทำงานได้ไหลลื่นค่ะ เจ็ด ความสามารถ ความสามารถก็เช่นกันนะ ความสามารถเนี่ย เราสามารถ นำไปต่อยอดในตรงนี้ได้ค่ะ แปด ก็คือสุขภาพนะคะ สุขภาพของคนเราเนี่ยแน่นอนว่าเราเลือกไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเลือกสิ่งดีๆให้แก่ร่างกายเราได้ค่ะ แล้วก็เก้านะคะ รสนิยม รสนิยมก็เช่นเดียวกันเลยกับ ความสามารถ ก็คือเราเนี่ยมีรสนิยมที่แตกต่างกันไป เราสามารถจะเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองได้นะคะ แล้วก็สิบนะคะก็จะเป็นสังคม คนเราเนี่ยย่อมมีสังคมและโลกที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยมีการเกิดการขัดแย้งกันนิดๆหน่อยๆค่ะ
แล้วสาเหตุของความแตกต่างของมนุษย์ล่ะ
สาเหตุของความแตกต่างของมนุษย์มีดังนี้ หนึ่ง คือเชื้อชาติทำให้มนุษย์มีรูปร่างหน้าตา ผิวกาย เส้นผม ขนแตกต่างกันไป สอง คือศาสนาหล่อหลอมให้มนุษย์มีความเชื่อถืออบรมสั่งสอนให้ยึดมั่นมามาแตกต่างกัน แตกต่างกันศาสนาก็ย่อมแตกต่างความนึกคิดแล้วแต่ศาสนาจะอบรมสั่งสอนเราอย่างไร สาม คือการกระทำได้แก่พฤติกรรมปฏิบัติอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ สี่ วัย ผู้ใหญ่ย่อมมีประสบการณ์ความสุขุมเยือกเย็นผ่านชีวิตมามากมาย จึงแตกต่างกับเด็กหรือผู้มีวัยอ่อนกว่าเนื่องจาก สมรรถภาพความนึกคิดวุฒิภาวะแตกต่างกัน ห้า ความแข็งแกร่ง การที่บุคคลมีร่างกายจิตใจที่แข็งแรงหรืออ่อนแอ มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนทำให้บุค บุคคลเกิดความแตกต่างกัน
ต่อมานะคะ หก การอบรมสั่งสอน คนเราได้รับการอบรมสั่งสอนดูแลที่แตกต่างกันไปค่ะ เจ็ด นะคะ เพศ ผู้หญิง ผู้ชาย มีความแข็งแรง ความมั่นคง ความรู้สึก ความชอบที่แตกต่างกัน ผู้ชายชอบความบู๊ต่อสู้ ผู้หญิงชอบความสวยละเอียดอ่อนค่ะ แปด นะคะ การศึกษา คนเราจะมีความรู้มากหรือน้อย ก็ทำให้มนุษย์เราเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เก้า นะคะ ฐานะทางเศรษฐกิจ ความรวย ความจน ทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงได้หรือแตกต่างกันไปค่ะ สิบ นะคะ ถิ่นกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นคนเหนือ คนใต้ คนอีสาน ก็จะมีบุคลิกภาพ นิสัยใจคอที่แตกต่างกันไปค่ะ
สรุปถึงปัจจัยที่ทำให้มนุษย์มีความแตกต่างกันนะครับ หนึ่ง กรรมพันธุ์ คือสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดจากบิดามารดาหรือบรรพบุรุษ จากรุ่นสู่รุ่น สอง สิ่งแวดล้อม คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เช่นอากาศ เสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ สาม กรรมหรือการกระทำ คือการกระทำของบุคคล เช่น การดื่มน้ำ การรับประทานอาหาร การวิ่ง การเดิน การออกกำลังกายต่างๆนะครับ
ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูมนุษยสัมพันธ์กันต่อค่ะ มนุษยสัมพันธ์เนี่ยคือการที่เราเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ไม่ได้ถูกบังคับ เป็นการทำกิจกรรมที่ที่มีความเต็มใจ มีความมีความรักจิตอาสา แล้วก็ มีเป้าหมายที่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงสามารถเอาชนะจิตใจผู้อื่นได้ ใครอยู่กับเราเนี่ยสามารถคล้อยตามเราอยากอยู่ใกล้ชิด ถ้าเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ใครๆก็รัก ใครๆก็ชอบค่ะ
มนุษยสัมพันธ์น่ะหรอ มนุษยสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกันโดยศิลปะจะสร้างความพอใจ รักใคร่ศรัทธา ความเคารพนับถือ โดยจะแสดงผ่านพฤติกรรมนั่นเอง
ความแตกต่างทางเพศ
ความเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดี มุ่งมั่นในการทำงาน สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ศักดิ์ศรีนะคะ คุณค่าที่มาจากความเป็นอิสระของเรานั่นเองค่ะ กิตติยศชื่อเสียงนะคะ คุณธรรมความดีที่เราสร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ความรักนะคะ เป็นความรู้สึก ความผูกพัน ความเมตตาค่ะ ความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ มีขอบเขตที่เหมาะสม ทั้งขอบเขตส่วนบุคคลและคนในครอบครัวค่ะ ความสุขนะคะ การที่เราได้ใช้ชีวิตที่สนุกสนานค่ะ เธอเธอประเภทของความสัมพันธ์มีอะไรบ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเป็นอย่างไร
ความเข้าใจกัน ความไว้วางใจกัน และความอดทน
ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกเป็นอย่างไร
ความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องเป็นอย่างไร
ห่วงใยและคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
โอ้ย
เป็นไงบ้างเพื่อนเห็นนายเครียดๆจังวันนี้
โอ้เครียดมากเลยเพื่อนงานงานงานเยอะมาก ก็เรื่องที่บ้านอีกโอ้เครียดมากเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ๆนะ
ไม่ต้องเครียดเพื่อนถ้ามีอะไรให้พวกเราช่วยบอกได้
โอ้สาธุเพื่อน
พวกเรายินดีเสมอเว้ย
โอ้ขอบ
เอออยู่ข้างในเสมอ
ขอบใจเพื่อน
โอเคโอเคไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน
โอเคโอเค ใจเพื่อน
การเรียนอะไรเป็นไงบ้างทุกคน
ก็เครียดๆหน่อยช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วด้วย
งานก็เยอะงานค้าง
และงานกลุ่มพวกเราไปถึงไหนกันแล้ว
ก็เรื่อยๆนะทำบ้างไม่ทำบ้าง
แต่เจอก็ไม่ได้นะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหม
ก็สบายดีนะแต่ก็ไม่ปกติแล้วนะเพราะช่วงนี้โควิดระบาดนะ
ใช่โควิดระบาดหนักมากช่วงนี้
วัคซีนฉีดฉีดยัง
ฉีดแล้วหนึ่งเข็ม
อ๋อหนึ่งเข็มวันไหนเหรอ
สัปดาห์หน้าฉีดสัปดาห์หน้าจะ
อ๋อ แล้วทำอะไรอยู่ช่วงนี้
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวโอ้ไม่ไหวเลยนะ
ไม่ทำงานบ้างเหรอ
ไม่มีช่วงนี้หลับอย่างเดียวเลย
ไม่ไหวแล้วมึงเนี่ยไม่ไหวเลยนะ
วันนี้ได้มีวิทยากรจะมาพบปะพูดคุยเกี่ยวกับการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโควิดนะครับ โดยเริ่มต้นจากที่เราสามารถดูแลตัวเราเองได้นะครับ หนึ่งคือใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่อย่างน้อย สามสิบ นาที สองคือพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน สาม ทานอาหารปรุงสุกสะอาดและใช้ช้อนกลางทุกครั้งนะครับ สี่ ทานอาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นผักผลไม้ รวมถึงอาหารเสริม ห้า คือเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง หก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เจ็ด ลดความเครียด เพราะความเครียดทำให้การทำงานของภูมิคุ้มกันลดลง แปด ปรึกษาแพทย์ผู้ชำนาญเพื่อตรวจการทำงานของระบบคุ้มกันว่าอยู่ในระบบปกติหรือไม่ หรือถ้าท่านรู้สึกว่ามีอาการไอน้ำมูกไหลหอบเหนื่อยและมีไข้ก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลสามารถตรวจได้ว่าเราติดเชื้อแล้วหรือยัง มีใครสงสัยอะไรไหมครับ ผมก็มาให้ความรู้แค่นี้ครับ อยู่ที่ท่านว่าท่านจะนำกลับไปใช้ได้หรือไม่ ก็ช่วยๆกันดูแลตัวเองและดูแลสังคมไม่ให้โรคติดต่อนี้แพร่กระจายไปทั่วนะครับ
วันนี้ผมมาแสดงภาวะผู้นำและผู้ตามที่ดี และการทำงานกลุ่ม วันนี้ผมได้รับมอบหมายเป็นหัวหน้ากลุ่มของกลุ่มนี้ หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือและทำหน้าที่ที่มอบหมายอย่างเต็มที่
ครับ วันนี้ผมจะทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
ผลงานของผมที่ได้รับมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับพวกคุณทำได้ดีมากครับ
เพื่อนๆพรุ่งนี้เอ่อประชุมนะ
เอาเวลาไหนดี
บ่ายโมงตรงไหม
อ่าได้ไปโมงตรงก็ได้มามาให้ตรงต่อเวลานะ
โอ
ครับครับ
เค
เอ๊ะนี่ก็บ่ายโมงตรงแล้วทำไมอาคนนี้ยังไม่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรให้
อ่า ลองโทรไปดู
ไม่รับสายอ่ะทำไงดี
ไม่สายใครอ่ะ
ใช่ถึงเวลาแล้วยังไม่มาอีก
ใช่ใช่สายมากเลยนี่เสียมารยาทมากเลยไม่ตรงต่อเวลา
โทรหลายครั้งแล้วนี่ทำไมไม่รับเลย
ครับครับ
อ้าวทุกคนยังไม่เริ่มอีกเหรองาน
ก็รอเธอนี่แหละตั้งนานแล้วยังเพิ่งมา
ใช่สายมากเลยนี่ วันหลังอย่ามาสายนะ นี่เราตั้งนานแล้ว
มารยาทในการรักษาเวลา การที่เรานัดหมายกับ ใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนัดหมายเกี่ยวกับการไปเที่ยว นัดหมายเกี่ยวกับการทำงาน หรือว่าอื่นๆนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถไปตามที่เรานัดหมายไว้ได้ เราก็ควรแจ้งล่วงหน้านะครับ โดยการแจ้งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้คู่นัดหมายเรานั้น รอเก้อนะครับ ถ้าหากว่า เราปล่อยให้คู่นัดหมายเรารอเก้อถือว่าเป็นการเสียมารยาททางสังคมเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการนัดหมายนี้มีความสำคัญพอๆกับการรักษาคำพูดนะครับ
รถนี้สวยดีไหมเพื่อน
ได้อยู่นะโอเคเลย
ใช่
ยังใหม่อยู่อีก
แต่ไม่รู้ราคาเป็นยังไง เออเพื่อนรถเมื่อกี้สวยดีไหม
รถเมื่อกี้ใช่ไหมได้อยู่นะโอเคเลยสภาพก็ยังใหม่อยู่
ถ้าจะซื้อนี่ดีไหมอ่ะจนในช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะ แต่ถ้านายจะซื้อนายต้องตัดสินใจดีๆนะว่ามันคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่ด้วย
หรือว่าจะเก็บตังค์ไว้ก่อนดีไหมนะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีอีก
ถ้าถ้าเป็นเรานะเราคิดว่าควรเก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่า ควรใช้สิ่งที่จำเป็นก่อนรถนั้นค่อยว่ากัน
ถ้าเศรษฐกิจดีเราค่อยมาตัดสินใจซื้อกันอีกทีดีกว่า
ใช่เราเราก็ว่าอย่างนั้นนะ
ขอบใจมากเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยทำไมใครเอาทางมะพร้าวมาทิ้งไว้บนถนนแบบนี้เนี่ย
ใช่มันอันตรายนี่แบบนี้
ใช่ไม่ดีเลย
ทำไมไม่รับผิดชอบต่อสังคมกันเลย
ถ้าอย่างนั้นเราช่วยเอาออกก่อนดีกว่าไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวคนอื่นมาเดี๋ยวจะเป็นอันตรายอีก
ใช่ใช่ นี่แหละคือการรับผิดชอบต่อสังคมที่ดีที่สุด
ใช่
ไป